ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 460 กาลเวลาราวสายน้ำ หลัวเฟิงลอยตัวลงบนดาดฟ้าของอาคารที่พักฝึกฝนของตนเอง ญาณทิพย์อลหม่าน หลัวเฟิงคิ้วขมวด รับรู้ถึงแกนดั้งเดิมของตัวเองภายในร่างกายอย่างชัดเจน ในแกนดั้งเดิม เอกภพวังน้ำวนที่ก่อตัวจากวิญญาณที่เพิ่มศักยภาพขึ้นของหลัวเฟิงกำลังหมุนวนอย่างช้าๆ เอกภพวังน้ำวนที่แผ่วพราวราวฝัน มีแขนน้ำวนอยู่8แขน ตอนที่บรรลุระดับจักรวาลขั้นที่1นั้น เอกภพวังน้ำวนนี้มีพื้นที่สีดำอยู่ตรงบริเวณแกนกลาง เป็นหลุมดำขนาดเล็ก แต่เวลานี้อสูรยักษ์เขาทองบรรลุจักรวาลขั้น9แล้ว ส่งผลให้วิญญาณพื้นฐานบรรลุถึงจักรวาลขั้น9ด้วย ศักยภาพของวิญญาณส่งผลให้แกนกลางของเอกภพวังน้ำวน ปรากฏหลุมดำขนาดใหญ่1หลุม และแขนน้ำวนทั้ง8ก็มีหลุมดำขนาดเล็กอยู่ด้วย หลุมดำบริเวณแขนทั้ง8หลุม ต่างก็ดูดกลืนฝุ่นดวงดาวที่อยู่บริเวณรอบอย่างช้าๆ หลุมดำแกนกลางกับหลุมดำขนาดเล็กอีก8หลุม หลุมดำทั้ง9นี้เป็นสัญลักษณ์แห่งจักรวาลขั้น9และจากจักรวาลขั้น9บรรลุถึงเจ้าเขต จะต้องทำให้หลุมดำทั้ง9ดูดกลืนทั้งเอกภพแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับพื้นฐานจากระดับจักรวาลถึงระดับเจ้าเขต เป็นด่านที่ผ่านยากมาก วูบวูบจุดแสงสีเขียวมรกตพอตกลงสู่เอกภพวังน้ำวนก็ถูกกระชากดึงอย่างรวดเร็วและถูกดูดกลืนโดยหลุมดำที่อยู่กึ่งกลางในทันที ส่วนบริเวณรอบนอกของเอกภพวังน้ำวนที่ไม่อาจสัมผัสได้นั้น กลุ่มหมอกบางๆเกิดขึ้นครอบคลุมไปทั่วเอกภพวังน้ำวน ส่งผลให้เอกภพวังน้ำวนเกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย มีความเปลี่ยนแปลงหลัวเฟิงหลับตาลง ในใจสงบราวกับผิวน้ำ คอยรับความรู้สึกจากคลื่นสั่นสะเทือนของหลักวิถีพลังงานต้นตอนั้น ในการสัมผัสหยั่งรู้คลื่นความสั่นสะเทือน อสูรยักษ์เขาทองสัมผัสถึงคลื่นสั่นสะเทือนของหลักวิถีพลังงานต้นตอสายทองคำ ได้กระจ่างชัดกว่า ร่างแยกเผ่ามารสังหารสัมผัสถึงคลื่นสั่นสะเทือนของหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติได้ชัดเจนกว่าเช่นกัน ร่างหลักชาวโลกสัมผัสรู้ถึงคลื่นพลังงานได้เลือนลางมาก คล้ายกับถูกกั้นด้วยชั้นหมอก ตอนนั้นเอง รุดหน้าแล้ว ต่างก็รุดหน้าแล้ว หลัวเฟิงเผยสีหน้าปิติยินดี บนพื้นแผ่นดินโลหะอันกว้างใหญ่ไพศาลของเอกภพภายใน อสูรยักษ์เขาทองเองก็เงยหน้ากู่ร้องด้วยความนิ่งโลดในใจ ด้านข้าง หลัวเฟิงในชุดดำที่มีร่างกายมายาเกือบพันร่างก็หยุดลง โห่ร้องอย่างมีความก้าวหน้าแล้ว ถูกแล้ว ร่างแยกทั้งสามต่างสัมผัสรู้ถึงคลื่นพลังวิถีพลังงานต้นตอ และเรียนรู้เพิ่มขึ้นเล็กน้อย อสูรยักษ์เขาทองเรียนรู้หลักวิถีสายทองคำได้มากกว่า นั่นเป็นเพราะลวดลายประหลาดบริเวณขา แขน ลำคอ ปีก หาง และกรงเล็บ ส่วนที่มีความเชื่อมโยงกับสายทองคำของหลักวิถีพลังงานแห่งจักรวาล อสูรยักษ์เขาทองจึงชำนาญในหลักวิถีพลังงานต้นตอสายทองคำมากกว่า ด้วยเหตุผลเดียวกัน ร่างแยกเผ่ามารสังหาร มีลวดลายสีทองลึกลับบนแกนผลึกชีวิตที่มี 10,081 หน้าตัดที่เชื่อมโยงกับสายมิติ จนสามารถขานรับแรงสั่นสะเทือนของมิติ ดังนั้นไม่เพียงชำนาญในหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ เวลาใช้ขึ้นมายังมีอานุภาพค่อนข้างยิ่งใหญ่ สามร่างต่างก็มีแกนกลางวิญญาณหนึ่งเดียว เวลานี้แกนกลางวิญญาณมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งสามร่างต้องรุดหน้าพร้อมกัน เมื่อแกนกลางวิญญาณในแกนดั้งเดิมเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็เท่ากับวิญญาณในทะเลยานของร่างมนุษย์ ร่างหลัก ผลึกชีวิต แกนกลางของร่างแยกเผ่ามารสังหาร ต่างก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แกนวิญญาณดั้งเดิม เป็นสิ่งที่มีทั้งสามร่างครอบครองร่วมกัน และถือเป็นแกนกลางของทั้งสามร่าง เมื่อมีความคืบหน้าก็รุดหน้าทั้งสามร่าง ถ้าแกนดั้งเดิมสมบูรณ์ดี ร่างแยกทั้งสามร่างใดถูกทำลายก็สามารถเกิดใหม่ ต่อให้ทั้งสามร่างถูกทำลาย ขอแค่แกนดั้งเดิมไม่เป็นไร ก็ยังคงถ่ายเทพลังงานไม่หยุดหย่อน จนก่อเป็นสามร่างแยกกลับคืนมา นี่คือความวิเศษอัศจรรย์ของพรสวรรค์ร่างแยก แต่เมื่อมันมีข้อดีก็มีข้อด้อย หากแกนดั้งเดิมเสียหาย ร่างแยกสามร่างก็จะห่างกันเป็นล้านล้านกิโลเมตร ก็จะตายพร้อมกันทันที นี่ก็คือทวายชีพของหลัวเฟิง ข้อดีมันจริงถึงกับทำให้วิญญาณแปรเปลี่ยนได้ สมแล้วเป็นของวิเศษอย่างที่สามของนครอลหม่าน หลัวเฟิงตาเป็นประกาย จากระดับนักเรียนฝึกฝนขึ้นไปจนถึงเจ้าแคว้น วิญญาณแค่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ในส่วนคุณภาพไม่มีการแปรเปลี่ยน มีแต่จากเจ้าแคว้นไปเป็นอมตะชน ถึงจะมีการแปรเปลี่ยนจากระดับพื้นฐาน ตอนนี้อาศัยญาณทิพย์อลหม่านกลับสามารถเริ่มการแปรเปลี่ยนล่วงหน้า แม้ว่าระดับของการแปรเปลี่ยนไม่มาก แต่คุณภาพสูงขึ้น ก็ยังเกิดผลประโยชน์อย่างยิ่ง หลัวเฟิงรู้สึกเร้าใจอย่างยิ่ง เมื่อศักยภาพการต่อสู้นั้น ร่างหลักชาวโลกอ่อนแอที่สุด อสูรยักษ์เขาทอง และร่างแยกเผ่ามารสังหาร ถึงจะเป็นไม้ตายที่แท้จริง แน่นอน การแปรเปลี่ยนของวิญญาณล้วนมีประโยชน์ต่อร่างแยกทั้งสอง มาเลย อสูรอลหม่าน เปลวเพลิงในดวงตาของหลัวเฟิงกำลังแผดเผา ของวิเศษแบบนี้ไม่จัดให้มากหน่อย ถือว่าทำผิดต่อตนเอง หลัวเฟิงออกจากนครอลหม่านอีกครั้ง ไปในทุ่งร้างที่ถูกปกคลุมด้วยกระแสอลหม่าน ที่นี่ถูกกระแสอลหม่านปกคลุม สัญญาณของเครื่องตรวจจับถูกรบกวน ไม่อย่างนั้นคงอาศัยปปถาช่วยตรวจตาได้ หลัวเฟิงนึกในใจ ถ้ามีอุปกรณ์ตรวจตาโดยรอบ ก็คงไม่มีอัจฉริยะต้องตายไปมากมายขนาดนั้น ที่อุปกรณ์ตรวจตาทำงานไม่ได้ เป็นสาเหตุมาจากจักรวาลแรกเริ่ม หรือผู้ดูแลนครอลหม่านจงใจกลั่นแกล้งกันแน่ หลัวเฟิงสงสัย แต่ไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่ว่าอย่างไร การฆ่าอสูรอลหม่านจำต้องพึ่งตนเอง 5 นาทีต่อมา หลัวเฟิงที่นั่งคุกเข่าอยู่พงหญ้า คอยจ้องมองอสูรอลหม่านที่ปรากฏตัวอยู่ไกลออกไปด้วยความระมัดระวัง มันเป็นอสูรอลหม่านที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ ร่างกายมีความยาวราว30กว่าเมตร เหมือนเนินเขาลูกหนึ่งกำลังเคลื่อนไหว หนังหัวของมันเกลี้ยงเกลาแวววับราวกับโลหะผสม มีเขาแหลมยาวโค้งออกไป ด้านนอกบนหัวสองข้าง ดวงตาแทบจะมีแค่ตาขาว ตาดำมีขนาดเท่าเม็ดถั่วอยู่กึ่งกลาง ดวงตาของมันแฝงความเยือกเย็น ขาที่หยาบหนาของมันค่อยๆก้าวไปบนพื้น หูตั้งชัน อยู่ในสภาวะระวังภัย ประเมินจากกลิ่นอายแล้ว น่าจะไม่ได้แข็งแกร่งกว่าอสูรอลหม่านตัวที่คล้ายวานรซึ่งฉันเจอเป็นตัวแรก หลัวเฟิงนั่งคุกเข่าอยู่ในโพรงหญ้า สองตาเย็นชา กระบี่นภา พองยาวสีทองหม่นที่สะพายหลังมีลำแสง81สายพุ่งออกมา ทุก9สายจะรวมตัวกันกลายเป็นกระบี่สีทองยาวราว1ฟุต แสงกระบี่ทอง9สายลอยขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งผลึกคลื่นปานสีทองที่พุ่งพ่าน ก็เป็นเขตแดนกระบี่ ตูม ลุงกระบี่สีทองยิงเข้าใส่ส่วนหัวของอสูรอลหม่านร่างใหญ่ตัวนั้น โอก อสูรอลหม่านสะบัดหัวอย่างรุนแรง ส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว จากนั้นก้มหัวเตรียมใช้เขาแหลมคมอันกล้าเข้าสกัดลุงกระบี่สีทองที่ถูกยิงมา เช่ง กระบี่สีทองมาพร้อมอานุภาพมหาศาลของเขตแดนกระบี่ เบี่ยงโค้งเพียงเล็กน้อย เฉียดผ่านเขาแหลมของมัน และแทงเข้าใส่ในหัวของอสูรอลหม่าน จากนั้นเสียงดังพรวดทะลุออกทางเบ้าตาของอสูรอลหม่าน คึม อสูรอลหม่านล้มคว่ำพร้อมๆกับยานทิพย์อลหม่านสีเขียวมรกตลอยขึ้น ร่างของมันก็ผุพังกลายเป็นกระแส อลหม่านจำนวนมาก ฟิว หลัวเฟิงเหยียบกระสุยเมฆาทมิฬ ส่งพลังจิตตานุภาพห่อหุ้มยานทิพย์อลหม่านนั้น จากนั้นกลายเป็นลำแสงสายหนึ่งหายลับไป 5 นาทีต่อมา คึมคึม อสูรอลหม่านขนาดใหญ่ยักษ์หลายสิบตัว วิ่งโคมคามกันมาราวกับสายฟ้าผ่าจนแผ่นดินสั่นสะเทือน ต่างก็วิ่งมาถึงที่นี่ แค่ไม่กี่วินาที หลัวเฟิงก็ไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตรแล้ว หลายร้อยกิโลเมตรห่างไป เขาหลบอยู่หลังกองหิน เสพรับความสบายอารมณ์ หลังจากได้ดูดซับหยาดทิพย์อลหม่าน หลัวเฟิงพบว่าแม้บนศิลาจารึกจะบอกว่าอสูรอลหม่านในเขตชั้นใน ต่างก็เป็นระดับจักรวาล แต่เนื้อแท้ 60% เป็นระดับจักรวาลขั้นหนึ่งเท่านั้น ส่วนที่เหลือจะเป็นขั้น2ถึงขั้น9 แต่ละตัวมีความช่ำชองในหลักวิถีพลังต้นต่อบางอย่าง จุดอ่อนข้อเดียวคือ สติปัญญาค่อนข้างต่ำ คล้ายๆบรรดาสัตว์บนโลกที่ยังไม่ได้กลายพันธุ์ วางกับดักง่ายๆ ก็หลอกล่อพวกอสูรอลหม่านพวกนี้ได้แล้ว ระหว่างขั้นตอนการไล่ล่า อาจมีบางครั้งที่เจออสูรอลหม่านระดับจักรวาลขั้น9 โชคดีตรงที่เถาวัลย์เสียดฟ้าก็อยู่ในระดับจักรวาลขั้น9 ผลของการเสพผลลังเป็นเวลายาวนาน ไม่อย่างนั้นคงอันตรายกว่านี้มาก 3 เดือนหลังเปิดฉากไล่ล่าอสูรอลหม่าน กระบี่ทอง2เล่มรวมเป็นหนึ่ง ที่แท้เป็นแบบนี้เอง หลัวเฟิงที่เริ่มใช้เขตแดนกระบี่สามารถรวมกระบี่สีทอง2เล่ม หนึ่งหน้าหนึ่งหลัง มีเส้นใยทองเชื่อมต่อกันได้สำเร็จ ปรากฏเป็นกระบี่ยักษ์สีทองห่อหุ้มกระบี่ทองทั้งสองเล่ม ได้รับการเสริมอานุภาพจากเขตแดนกระบี่จนแข็งแกร่งอย่างน่ากลัว กำจัดอสูรอลหม่านได้ในพริบตา เชื่อมต่อโยงใยความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวนั้น หลัวเฟิงจดจำความรู้สึกอัศจรรย์ในความอัศจรรย์นั้น แม้จะบอกเล่าบรรยายไม่ถูก แต่หลัวเฟิงเข้าใจแจ่มแจ้งดีว่าเหตุที่บอกไม่ได้บรรยายไม่ถูกนั้น เป็นเพราะว่ายังไม่สามารถอธิบายเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานของหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ ความรู้ในการศึกษาค้นคว้าตัวอักษร108ตัวของเพลงกระบี่โลหิตลอยล่องนั้นก็เพิ่งจะรู้เพียงผิวเผินเท่านั้น แม้ว่าอธิบายไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็พอใช้เป็นแล้ว ให้ใช้เป็นก่อน ส่วนเรื่องการทำความเข้าใจหลักการพื้นฐาน ค่อยเป็นค่อยไป หลัวเฟิงคาดหวังอย่างยิ่ง ตอนนี้ฉันรวมกระบี่สองเล่มเป็นหนึ่งได้ กระบี่ทองสองเล่มนี้อยู่ภายใต้การหมุนเสริมของเขตแดนกระบี่ น่าจะสู้กับคู่ต่อสู้ที่ใช้สามเล่มรวมเป็นหนึ่งเดียวบนชั้นที่หนึ่งของสะพานเชื่อมนภานั้นได้มั้ง ถึงคู่ต่อสู้รวมสามกระบี่เป็นหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ใช้เขตแดนกระบี่ ยังไม่รีบ อาจเป็นเพราะศักยภาพของฉันสูงไม่พอ คู่ต่อสู้ถึงยังไม่ใช้เขตแดนกระบี่ หลัวเฟิงไม่ได้ใจร้อนแม้แต่นิด 30 ปีในนครอลหม่าน เป็นเวลาสำหรับการปูพื้นฐาน ไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อน ติดดินไว้ดีที่สุด 8 เดือนผ่านไป รวมสามกระบี่เป็นหนึ่ง หลัวเฟิงที่ฝึกฝนผ่านการไล่ล่าอสูรอลหม่านอยู่ตลอดเวลา ยิ่งนานยิ่งคลี่คลายวิธีที่จะใช้หลักวิถีพลังงานต้นตอไปกับเทพศาสตราล้นหลาก และเริ่มจะเข้าถึงความรู้สึกที่อัศจรรย์ ในความอัศจรรย์นั้นเชื่อมต่อกับกระบี่ทองสามเล่มเข้าด้วยกัน กลายเป็นอานุภาพการจู่โจมที่น่าสะพรึงกลัว สะพานเชื่อมนภาจักรวาลจำลอง บนเกาะนั้น ปาเฟินผู้ดูแลสะพานในชุดเสื้อคลุมดวงดาวสีดำจ้องมองเด็กหนุ่ม เสื้อคลุมสีขาว ผู้ใช้กระบี่โลหิตด้วยความตื่นตะลึง ฝ่าชั้นที่สามหรือ ปาเฟินตะลึงจ้องมองเด็กหนุ่มเบื้องหน้าผู้นี้ ตอนที่อัจฉริยะ1,000 คนเพิ่งจะมาถึงนครอลหม่านไม่นาน ปอหลันคนนี้ก็ฝ่าไปสองชั้นในรวดเดียว ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากในประวัติศาสตร์ของนครอลหม่านแห่งนี้ ไม่นึกเลยว่ายังไม่ครบปี ปอหลันก็มาอีกแล้ว ปอหลันพยักหน้าเล็กน้อย ไปสิ ขอให้ประสบความสำเร็จ ปาเฟินยิ้มบอก ฟิว ปอหลันในชุดเสื้อคลุมสีขาวเหาะไปยังปากอ่าวบางแห่งบริเวณริมเกาะ ปากอ่าวนั้นมีสะพานเชื่อมนภาที่ยื่นออกไปจนไม่เห็นจุดปลายทาง ที่หน้าสะพานมีป้ายหินแผ่นหนึ่งสลักคำว่าจักรวาล สะพานเชื่อมนภา52สะพาน สอดคล้องกับแผ่นป้ายอลหม่าน52แผ่นป้าย สะพานเชื่อมนภาขวานยักษ์มีทั้งหมด32ชั้น มีจำนวนชั้นมากที่สุด ส่วนสะพานเชื่อมนภาจักรวาลอยู่ในอันดับที่2มี30ชั้น ส่วนสะพานเชื่อมนภา9ชั้นฟ้ามี27ชั้น ถือว่าค่อนข้างมาก อยู่ใน5อันดับแรก สะพานที่มีจำนวนชั้นน้อยที่สุดคือ21ชั้น ที่จริงจำนวนชั้นไม่ได้มีความหมายอะไร เพราะแค่ผ่าน21ชั้นได้ ก็มีสิทธิ์เป็นจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลผู้สูงส่งแล้ว ในกลุ่มอัจฉริยะหลัวเฟิงกลุ่มนี้จะมีสักกี่คนได้เป็นจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาล ฟิว ปอหลันพุ่งเข้าไปในสะพานเชื่อมนภา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 460 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ